สบายดีทุกคนนะ มื้อนี้ก็มาฮ้านซ่อมรถพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเบิ่งก่อนจักหน่อยมันเป็นจั่งใด ตกหลุมแฮงบ่ ท่อหลุดบ่จั่งใด นี่นะครับ ฮ้านซ่อมรถพี่น้องเอ้ย ก็อยู่หน้าวัดเลยเนาะ อยู่หน้าวัดเลยพี่น้อง ฮ้านซ่อมรถ นี่ วัดก็อยู่นี่พี่น้องเอ้ย ก็เอามาเบิ่งก่อน มันเป็นจั่งใด อาการเป็นตาไปได้อยู่ <laughs> เอ้ย
หมดได้น้ำนะ
ไหลแล้วบ่
มีบ่น้ำ น้ำเดือดใส่
โอ้ย งานบ่
เห็นละ โอ้ อยู่ในเลย เห็นละ ท่อแตก
ท่อแตกเนาะ โอ้ เฮาตกหลุมแฮงบ่ หรือว่าหินมันกระเด็นใส่เนาะ มันบ่เกี่ยวดอกเนาะ ท่อแตกพี่น้องเอ้ย
รถมาซ่อมครับผม
ท่อแตกสรุป ท่อส่งเข้าเครื่องอะนะ ท่อที่หม้อน้ำมันส่งเข้าเครื่องน่ะ มันแตก
เป็นยางเนาะ
มันเป็นยาง มันต้องเปลี่ยนตัวนั้นใหม่
ได้ โอเคอยู่ แต่มันดู
โอเคอยู่ โอเคอยู่ แต่เราจะเอาเงินที่ไหน
เออ มันไม่ได้
เอาเงินมาแค่ 1,000 เดียว
อ๋อ ไม่ถึง
ตายแล้ว
ไม่แพงหรอก ยืมพระอาจารย์ก่อน
ยืมพระอาจารย์ก่อน <laughs> ยืมครูบาก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ดี ดี ใช้ท่อแตกดีแล้ว
คืออัน เจ้าของฮ้าน อ๋อ ภาษาลาวเนาะ เจ้าของร้านเพิ่นบอกว่า มันถ้าเกิดขี่ไปอ่ะ มันอันตราย
ใช่เลย
มันอันตรายคือมันเสี่ยงที่จะเครื่องมันจะน็อก ถ้าไม่งั้นมันจะงานใหญ่
ใช่เลย
ฉะนั้นน่ะ มันต้องได้เปลี่ยนก่อน ถ้าขี่ไปไหนก็อันตราย
ใช่ แต่มันก็
ถ้าเกิด
หน้าแห้งร้อนไหม้นะขนาดนั้น
ถ้าเกิดเครื่องมันฮีทขึ้นมานี่ ฝาสูบโก่งนี่เรียบร้อยเลย
ใช่เลย
มันต้องได้ยกเครื่องใหม่เท่ากับซื้อใหม่เลย
เออ ดีดี ดูดีเราเมื่อวานเนี่ยก็
ดีที่ผมไปเหลือบเห็นเข็มความร้อนมันขึ้น
นั่นแหละ
จริงๆ เข็มความร้อนมันขึ้น มันไม่ได้เตือนเรานะ
เดี๋ยว
มันไม่ได้มีเสียงร้องเหมือนรถรุ่นใหม่นะ
ต้องสังเกตอะ
เราต้องสังเกตเอา
นะครับ
ถ้าเข็มความร้อนขึ้นเราก็ต้องดับเครื่อง เมื่อวานอ่ะเราดับเครื่องก่อน เพิ่งเห็น
ครับผม
มันขึ้นแล้วก็เห็นเลย ตอนแรกมันยังไม่ขึ้นนะ ตอนที่ขับ ผมจะมองอยู่ตลอด
แต่น้ำเพิ่งหมดเนาะ
น้ำมันเพิ่งหมดตอนที่เราขับรถมาถึงตรงแถวๆวัดเนี้ย มันความร้อนมันเพิ่งจะขึ้นเมื่อวานนี่ พอมันขึ้นปุ๊บเฮากะ ปิดเครื่องเลย
อืม
ดับเครื่องก็ไม่ได้ขี่อีกเลยเราก็เดินเมื่อคืนไง
ใช่เดินไปกินข้าวอีกทีไม่ได้
เดินมากินข้าวที่บ้านแม่นี่บ้านแม่อยู่ตรงนี้พี่น้องแม่ชื่ออะไรนะ
ดวงบ่
แม่ดวงบ่
ไม่คำบ่
แม่ดวงหรือไม่คำ
ไม่คำก็ดวงเลยจำไม่ได้
ไม่คำก็ดวง
เออ
<laughs> ไม่คำก็ดวง
เออมันหลายหลายท่านเนาะเราก็จำไม่ได้ เอกกี้เอกกี้จำดีอ่ะเอกกี้
ตายเลย พี่น้องเอ้ย
นะผม
<laughs> เมื่อคืน
ก็อากาศก็เป็น
พากันย่างมากินข้าวอยู่ พี่น้องเอ้ย เรามีความโชคดีที่ <laughs> มีคนรู้จักในพื้นที่เนาะ
อืม
มีคนรู้จักในพื้นที่พี่น้อง
ทำยังไงก็
แล้วก็มา อันห้านซ่อมรถนี่ก็อยู่หน้าวัด
ครับผม
คูบา
ครับผม
นะวัดคูบาก็อยู่ตรงนี้พี่น้อง
ภูเขาสวยเนาะ
นะวัดคูบาก็อยู่ตรงนี้
ครับผม ก็น่าจะไม่ใช่งานใหญ่นะ ดีที่เราเห็นทันนะครับผม
ไม่งั้นแย่เลยเนาะ
งั้นก็อาจจะได้ กลับเตซ่ารถนะครับที
ลากกลับมันบ่ไหวเลยเนาะ
เออ
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ยน้ำหยด
ช่างกำลังซ่อมรถอยู่นะพี่ก็
ช่างเพิ่นกำลัง
ช่างเจอจุดน้ำรั่วแล้วครับผม
ยกรถขึ้นอยู่พี่น้อง
น้ำรั่วแล้ว
ท่อมันแตกเขาวะ ท่อส่งเข้าเครื่อง ขอบคุณหลายๆ เมื่อคืนนี่ย่างมากินข้าวบ้านแม่อันแม่ยังนี่
ดวง
แม่ดวงบ่
ดวงดวงไม่ดวง
แม่ดวง
เออ
<laughs> เดี๋ยวไปกินข้าวเมื่อคืนนี้ ย่างมามันแตกแต่เมื่อคืนเลยนะ
เออผมก็จักหมูฮอนเนี่ย
<laughs>
ที่ วัดลงมาวะ
แม่นครับ
โอ้น้ำหยดเยอะเลยสิ
ขี่จากวัดนี่แหละลงมาเมื่อคืนก็นอนอยู่วัดนี่นะครับ
เออ
อยู่กับพระอาจารย์เพิ่น อันนี้ว่าสิพาเพิ่นไป เมืองอะไรนะ
เมือง จำไม่ได้แล้วเมืองอะไรวะเมือง
ครูบาเลยมาทำอะไรคือว่า
ไปขอเมียให้น้องน้องชายเพิ่น
ขอเมียให้น้องชายเพิ่นว่านะครับ ไปงานแต่งน้องชาย นี่นะ FC ให้ทาง เจ้าของห้านซ่อมรถพี่น้องเบิ่งก่อน
น่าจะโอเคแหละเนาะน่าจะรู้แล้วแหละ
ไม่โอเคเฮาสิได้จอดไว้วัดแล้วบัดนี้
พาจะเดินเอาคนนี้
เอ้ยรถคันนี้มันข้ามแดนได้เดือนหนึ่งเลยเนาะ
เออปีนึงแล้วเหรอ
ปีหนึ่งบ่
เออปีนึง
ปีหนึ่ง แสดงว่าถ้าเรากลับแต่ตัวเราได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
โอ้
ไม่กลับเดินรีบกลับรีบมาไง
โอ้
เรียกช่าง ซื้อเครื่องช่างก็เปลี่ยนให้ นะครับผม
โอ้ท่อแตกอีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่าสิฮู้สาเหตุแล้วบัดนี้ <laughs> น้ำจากบัดนี้ โอ้โชคดีที่อันหันซ่อมรถมันเปิดแต่เช้า
ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่
เออ
โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ
ก็ฝากไว้ทำนี่คือกันพี่น้อง เราเดินกลับไปที่วัดดีไหม
เดินไป
แล้ว
ทางว่าเดินเดี๋ยวผมกลับกินข้าวด้วยเดี๋ยว
เออ
เดินลงมา
เออเออเออ
เนี่ย
พ่อมันโดกล่ะ
มันเป็นจะไดครับ
แตกเลย
แตกเลยบ่
อายุการของไส้มันลายพวก
โอ้อายุการใช้งานมันหลายโพด มันเลยแตกเนาะหรือว่าผมขี่ไวโพดบ่ <laughs>
เกี่ยวกัน
ไหนตัวนี้บ่ครับ โอ้นี่เดี๋ยวพี่บ่าวมาเบิ้งมาเบิ้งนี่ นี่
โอ
โอ้้มันแตกมุงนี้มันย่อยออกมุงนี้
มันโดกแล้ว
โอ้มันเก่าแล้วมันปีแล้ว
ครับผมเออเอาเปลี่ยนอันเปลี่ยนนี่ได้เลยบ่ครับ
แม่ส่งผมก่อนส่งพ่อผมก่อนนะ
ครับผม โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ที่ตื่นเช้าที่
นี่พี่น้องเอ้ย เนาะ
โอ้
โอ้ยมันไม่ได้โดนหินทั้งนั้น
มาอยู่แล้ว เนี่ย
เออ
มาอยู่โอ้
มัน อะไร
หน้าผมอะ หน้าเสียหลอกมาแล้วโอ้แต่แล้ว
นี่พี่น้องมันแตกพี่น้องเอ้ย โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อที่อันนี้
นะขอบคุณที่เห็นจุดแตก
ที่เห็นจุดแตก
นี่ครับ FC
เฮาตัดมองนี่แล้วต่อไหมบ่ได้บ่เฮาตัดเอาแค่นี้นะ
เอาตัวให้
มันจะถึง
เอาทำไมเลยทำไมเลย
อันใหม่ดีกว่าเนาะ
โอเค
เออเอา
ตั้งชื่อให้
เออ นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
หาเลยครับ
มันโดกแล้วเสิร์ฟไปก็
เออ
การซุกเสิร์ฟมาก็ตัดใส่ได้อยู่ดึงไปได้อยู่
เออแต่ว่าเอาอันใหม่ดีกว่าครับ
แม่นนะ
อันใหม่ดีกว่า
ถ้าบ่มีเลย
เออ
ได้ใส่ตรงนี้เลย
ครับผม
<laughs> กันบ่มีนะ
ครับ
แม่นละ
เดี๋ยวผมลงมาแล้วครับเดี๋ยวผมขึ้นครับผมครับ
ได้ได้
หรือว่ามันสิแล้วหรือเฮาก็ท่าเอาก็ได้เฮาสิต้อง
เอา เดินเนาะเดินเนาะเพื่อที่เดินเนาะ
เบิ่งตัวจริงนี่แหละ
ครับผม
ใส่มึงก่อน
ครับผม
เออ
ก็บ่โดนดอกบ่เกิน30 นาที
เดี๋ยวผมลงมาเนาะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะ
เดี๋ยวพาพระลงมาเลย
ได้
เดี๋ยวพาพระอาจารย์ลงมานำ
ครับผม
เออย่างลงมาขึ้นรถอยู่นี่ <laughs> แล้วก็ไปธุระ
ออกกำลังกายพร้อม
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ ไปพี่น้องย่างเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ พี่น้องเอ้ย
ครับ
เรานี่โชคดีพี่น้องเอ้ยห้านซ่อมรถอยู่ใกล้ๆ <laughs> นะครับเอ้า ก็สบายดีพี่น้องเอ้ย